แทนนะครับ แต่ก่อนใช้ ถอยอย่าไปสู้มัน สู้บ้าไอตอนนี้อย่าไปสู้ ไอเหี้ยค้างเลยไปสู้ทำไมเนี่ย อย่าไปใกล้มัน <laughs> ถอย โอ้ยกูจะหนีแล้ว ตัวไง โอ้โห โอ้โห สองทีตาย ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ArmWinLY Channel นะครับผม คลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง ArmWinLY นะครับผม ก็ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีเล่น ตัว Amily นะครับผมในการ off lane นะครับผม หรือ mid lane ทุย mid lane ก็หรือเป็นการแบบโซโล่นะครับผมนะ solo lane นะครับ ก็ไปดูกันในคลิปกันเลยนะครับว่าจะเล่นกันยังไงนะครับผมก็ไปดูเลย โอเคนะครับ เราก็มาอยู่ในเกม เมื่อกี้ไอไปหน่อย โอ้โห โดนเวทว่ะ ตายฟรีนะจ๊ะ แบบนั้นนะ เดี๋ยวพาตายหามันหมด โอ้ ตีโดนคีดอะเมื่อกี้ เห็นปะ โอ้โห เล่นยากว่ะ ถอยเกินไปเปล่า เกินไปแบบนั้น ฝืนอะ ฝืนนะเนี่ย ตายห่ากันหมดนะจ๊ะ โอ้โห ฝืนว่ะ เอ้า เรียบร้อย คือแบบต้องเล่นแบบดีๆแล้วเดี๋ยวจะแพ้นะครับ เหมือนตั้งระยะไกลเลยวะ โอเคนะครับ เสียฟิกก็เสียคิวเย็ดเค แบบนี้จะชนะไหมเนี่ย โอ้โหเจอฟอเรนติโน่นะครับเกิดซะด้วยนะครับเวทตั้งต้นเกมนะครับผม โอ้โหยังไงก็เอาไม่ลงอะจริงฟอเรนเกิดอะเอาไม่ลง ถ้าจะสู้ได้ก็ต้องขอก่อไฟแล้วก็เป็นโบเกสเปียร์ น่าจะโดนเวทแล้วตอนนี้รู้สึกแบบนั้นนะ นี่ไม่ยิ่งแรงอยู่นะครับ อันตรายนะครับฟอเรนเนี่ย เห็นไหมล่ะ หลบแบบหลบไม่ได้อะเห็นปะ <laughs> แบบสู้ไม่ได้อะจริงๆเกิดได้ไง ดูตังก็รู้ละ 1,800อะ คือจะรีบเอาคลิปนะครับเมื่อกี้มึงโดน skill ulti โหไม่ได้วะ เสียเปรียบสัสๆเลยนะครับ ไอ้เหี้ยป้อมกู โอ้โหฟอร์เรนแม่งเอาเรื่องวะฟอร์เรนแม่งเกิดอะโดนเวทในต้นเกมอะ โคตรเสียเปรียบ โดนลุมก็ตายสองนะครับเนี่ย ซอรุนก็เหมือนเดิมครับ เอ้ยเปลี่ยนครับเปลี่ยนเป็นเจาะเกาะแทนนะครับ แต่ก่อนใช้ ถอยอย่าไปสู้มัน สู้บ้าตอนนี้อย่าไปสู้ ไอ้เหี้ยค้างเลยไปสู้ทำไมเนี่ย คอนจริงมั้ยเนี่ย โอ้โห เอาไอ้เหี้ย เอามังกรแล้วละจบแล้วจ้าฟอร์เรนเกิดจบแล้ว ออฟแบบ โอ้โห ตัวป่าเราก็ไม่ใช่ตัว damage จัดด้วยไง มันก็สู้ฟอร์เรนไม่ได้นะป่ะ ง่ายเลยวะฟอร์เรนแม่งเล่นง่ายวะ สวย นี่ฟอร์เรนเล่นได้ อ้าวตีคลิป เตะดิจ้า อย่าไปใกล้มัน <laughs> ถอย โอ้ยกูจะหนีแล้ว โอ้โหหนีไม่ได้วะฟอร์เรน ฟอร์เรนตัวใหม่อ่ะมันแรงอ่ะ นะครับแม่งฟอร์เรนแม่งเกิดแล้วเอาไม่ลงจริง ต้องออกของแบบกันละ ต้องเล่นแบบ เล่นยากอ่ะเล่นไม่ได้เลยล่ะฟอร์เรนแม่งเกิดอ่ะดูดิเวล8อ่ะ ถ้าเวลต่างกันแค่เวลเดียวนะครับก็ถือว่าเกมนำแล้วนะ ดูป่าเราเวล7อ่ะคิดดูดิฟอร์เรนเวล9อ่ะคิดดูดิ กูเวล7บ้างก็ได้นะจ๊ะ โอ้โห เล่นยากสัสๆเลยนะครับ อ้าวไม่เคลียร์คลิปตอนไหนวะเนี่ย ไม่คลิปเข้าป้อมซะด้วย โห มันต้องเดินดีๆแล้วฟอร์เรนยิ่งเอาไม่ลงต้องเป็นตัวที่ damage จัดๆนะครับ แบบคิวเลนอะไรประมาณนี้นะ น่าสู้ฟอร์เรนได้นะครับผมเล่นคิวเลนอ่ะผมไม่กลัวฟอร์เรน มันเล่นง่ายแล้วล่ะ แต่ฟอร์เรนมันกดเลนเราได้ด้วยแล้วก็ตัวที่ ไม่เอาเรื่องโคตรๆนะครับ โกงเลยอ่ะฮะ โกงใน patch นี้อ่ะ ยิ่งเจอฟิลเลนคิวเลนอ่ะ เดี๋ยวมึงเจอคิวเลนนะครับ คิวเลนโหดนะครับ สูสีครับผมฟอร์เรนอ่ะ คิวเลนมันหายตัวไง โอ้โห โอ้โห สองทีตาย <laughs> โอ้โหไม่ให้กูป่าเลยนะมึง โอ้โหเล่นยากโคตร ตัว damage ก็ไม่มีทีมเราไม่มีแต่ตัวแบบตัวต่อเลือด damage จ๋าไม่มีเลย มีโอ้โห โดนแล้วลิกเตอร์ฟอร์เรนมันก็เกิดเจ็ดแค่ เอาไม่ลงจริง damage ก็ไม่จัดจ้านเท่าไหร่ทีมเรา มันก็เอาไม่ลงเลย ขนาดแม่ง ไม่ค่อยมี skill โอ้โหมีแดงด้วย ฟิกเกอร์วะไม่รอดเนี่ย อันตีหน่อย โอ้โห กูอันตีหน่อยก็ได้ โอ้ เบื่อฟอร์เรนเกิด อ๋อ ต้นเกมมันได้หมดอะทั้งแดงทั้งอะไรอะป่าเราไม่เกิดเลย โอ้โห 1-4อะโคตรยากบอกเลย เจอคนเล่นเป็นนี่แม่งโคตรยากอะ ทีมเรายิ่ง ซีซีก็ไม่มีนะครับทีมเรา ถ้ามีมีน่ามาแทนลิกเตอร์นี่น่าจะไหวนะ ไปละไปละ ไม่เอาแม่งละ เดี๋ยวโดน นี่เอาคลิปตรงนี้แม่งโดนตลอดเลย โอ้กูว่าละ เนี่ยเหตุผลที่ทำไมไม่เอาคลิปอะจริงๆ เอาไปแม่งก็โดนอะ โอ้โหเล่นยากสัตว์ ผมไม่เอาเกิน โอ้โห เปิดอันตีแล้วเพิ่มความถึก โอ้โหแบบเราไก่สัสๆเลยนะครับ ไม่อยากยอมก็ต้องยอมนั่นแหละจริงๆแม่งเกมโคตรตามอ่ะ ดูดิ ยับอ่ะ โอ้โหเอาไม่ลงอ่ะหายอีกตัว อีกตัวเข้าไปก็ตาย เอาฟิกเกอร์ลบ ถอสองทีอ่ะกูเจ็บเลยอ่ะ <laughs> สองทีนี่เจ็บครับผม โคตรเจ็บ โหฟอร์เรนเกิดอ่ะแม่งโคตรเอาไม่ลงเลย ต้องเล่นแบบ ระวังแล้วก็แบบไม่ไหวเหมือนเดิม เดินเกมไม่ได้เลยนะครับ โอ้มันเข้าได้แต่ได้หมดนะเมื่อกี้ อ้าว ยา แตก โอ้โหเล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับฟอร์เรน โอ้โหแม่งสอง skill กูครึ่งหลอด โอ้โห โหดเกินไปแล้ว โอ้โห โอ้โหมึงจะเกิดอะไรกันนะขนาดว่าเงิน 10,000 กับเงิน 7,000 เนี่ยทีมกู1 7,000 เนี่ย เงินต่างกัน 10,000 โอ้โห เอาไปเลยกูยกให้ ขอยอมแพ้ <laughs> ขอ ต้องไปรีบเคลียร์คลิปไปแล้ว เคลียร์คลิปแล้วเป็นเขาวาร์ปหนีอะ ต้องเล่นแบบนี้นะครับ นี่แต่ดันได้นะเว้ย ขอสักป้อม ต้องพูดเยอะ เห็นคิวเดนเห็นฟอร์เรนมา วาร์ปดีครับ บายบาย ไม่อยู่รอความตายครับผม
Run.
บายบาย บายบาย <laughs> จะ บ้าเปล่าไล่เอมิลี่โอ้ยบ้า ไปแล้วไปตัดคลิปหมดแล้ว อ้าวบ้าเปล่าน้องถอยยายไปตรงนั้น ไปแล้วดันบนแล้ว ต้องปั่นมันแบบนี้ ขอ ไม่ตายไม่มีคนมาช่วย ไอ้ฟอเรนติโน่ <laughs> ไปแล้วไอ้สัตว์ ไปแล้วไอ้เหี้ย ฟึบฟึบ ชึบ อย่าสู้มัน ถอย โอ้โห ใครบอกไม่สู้มันวะเนี่ย ขอได้ปะเนี่ย ต้องเล่นแบบกินเกียร์ละต้องเล่นแบบเคลียร์คลิปไปเคลียร์คลิปไปโอเคฟอร์เรนไปละตรงนั้นละ ฮายาเตะเหรอโอ้โหไม่มี flicker เลยฮะ โอ้โหแม่ง ต้องเคลียร์คิวระยะไกลอ่ะจริงๆต้องเล่นแบบนี้อ่ะ มันต้องเดินเกมแบบ มั่วๆจริงๆ ตรงนั้นเลยเพิ่ง โอ้โห เข้าไปแบบนั้นก็ตายสิจ๊ะจบแล้ว บางทีสวนได้อะปะ ขอโอ้โห damage ไม่พอ ยอมแล้วจ้า ไม่ทันหรอก ไม่ได้อยู่ด้วยจ้าโทษที มิ่งเข้าไปแม่งก็ฟอร์เรนแดกกูอีก กูแห้งอะเนี่ยแห้งเพราะฟอร์เรนอะ ถอย <laughs> เข้าไปแบบนั้น เฮ้ยเพื่อนมาว่ะ ไอ้โดนจับ ตายแล้วกู เอ้าอย่าเพิ่งเลิกเอาจะเลิกเล่นทำไมเนี่ย ศึกยังไม่จบโอ้โห พวกยอมแพ้ ศึกไม่จบว่ะ เอามาเล่นหน่อยโอ้อ้าว skill ว่าวอีก เฮ้ยฟอร์เรนตายมันก็โล่งใจแล้วโอ้ โหไม่1 1 5 1 9 2 9เต็มเลย โหเล่นยากว่ะ สู้ไม่ได้จริงโอ้โหเซฟิตแบบ ของตามมันก็ ฆ่าอย่างเดียวอะไร แบบไม่ไหวก็ไม่เคลียร์คลิปก่อนนะ ก็อย่าเพิ่งป้อมนะจ๊ะ เปิด ulti เคลียร์คลิปอะ กูรีบอะ เดี๋ยวเจอกันจ้ะ ต้องออกเป็นไอ้นี่ละ ไม่ออกกันเมนนะครับ งั้นเราก็ถึกอยู่แล้ว เราต้องเดินแบบเกมพยายามหลอยป้อมให้ได้วะ โอ้ลิกเตอร์ไม่ลงเหรอโอ้โหตายนะ เรียบร้อย ลิกเตอร์พลาดบ่อยมากเลย 1-10 ละฟอร์เรนไม่ก็สู้ไม่ได้ โดนจับทีเดียวก็ตายนะจ๊ะ แห้งเลยบอก หลบหลบวัน โอ้โหป่าเราไม่เกิดเลยวะ ของอย่างน้อยอะ วิ่งเอาไม่ลงเลยวะ โอ้ฟอร์เรนมันก็เดินดีละโอเคมันเริ่มเดินได้ละตรงนี้ ต้องพยายามเคลียร์คลิปแต่ระยะไกลอะ นี่ ตรงนี้ แอบไป ตรงนี้หน่อย โอ้โหแห้งวะ แห้งวะ บอกได้คำเดียวว่าแห้งวะ โอ้โหแม่งโคตร โกงสัตว์ จบไปแล้ว 1-6 เย็ดแค่ควายจริงๆ ใครอะ รู้นะด่าใคร รู้นะว่าด่าใคร โอ้สกอร์ป่า ก็เอาเป็นว่านะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Amily นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบาย โอ้โหแบบฟอร์เรนไม่เกิดสัตว์อะ โดนเวทป่าทุกอย่างอะไม่เกิดเลยป่าเรา โอเคนะครับผมก็เอาเป็นว่าฝากกด Subscribe ช่อง Amily นะครับผมบ๊ายบาย
Savannah, I'm coming home, Savannah. We'll never be alone, Savannah. The beauty of the world, Savannah. Let's all take.